ก่อนนะฮะก็ สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์นะครับสำหรับไลฟ์วันนี้เนาะนะครับก็จะเป็น ดูหุ้นกลุ่มที่เกี่ยวกับ การซ่อมบ้านนะครับว่าเป็นยังไงบ้างก่อนไปก็ ขอขายของก่อนเลยนะครับก็จะเป็น สมาชิก VIP เนาะนะครับ 5,700 มีเครื่องมือตัวนี้แหละนะครับแล้วก็มีห้องไลน์ support ด้วยนะครับ ก็ถามตอบได้หมดนะครับหุ้นตัวไหนพื้นฐานเป็น อะไรยังไงนะครับก็เข้ามากันได้นะครับ <coughs> ช่วงนี้พูดมากไม่ได้นะพูดแล้วไอนะฮะ <laughs> โอเคก็สำหรับคนที่เป็นสมาชิกเนาะนะครับล็อกอินเข้ามาเราก็จะเจอหน้า แดชบอร์ดแบบนี้แหละนะครับ ก็จะเห็นว่าหุ้นนะครับขึ้นมาแล้วแต่ว่าหุ้นส่วนใหญ่ยังไม่ได้เป็นขาขึ้นแปลว่าอะไรนะครับแปลว่า หลักๆแล้วคือ ขึ้นมาที่เป็นหุ้นใหญ่นะครับหุ้นใหญ่พวก เนี่ยเซ็ต50นะครับ เซ็ต50ส่วนใหญ่เป็นขาขึ้นนะครับก็จะเป็นขาขึ้นกับ ขารอขึ้นนะครับก็คือกำลังงัดเข้ามานะครับงัดทางงัดอยู่เนี่ยนะ โอเคเพราะนั้นแปลว่าดัชนีที่เห็นเนี่ย ขึ้นมาแต่ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับก็ ทีนี้เราก็ต้องดูเนาะว่าพวกหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยนะครับมันจะ ฟื้นเข้ามาได้ไหมนะครับ ทีนี้มาดูกลุ่มไหนนะครับที่มันยัง เป็นขาขึ้นอยู่บ้างนะครับถ้าเกิดนับตาม <coughs> ตัวเนี้ยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็น market breeze เนาะนะครับ ก็เห็นว่าส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็จะ อยู่กลุ่ม energy นะครับแต่ว่า energy เนี่ย มันก็ยังเขียวไม่ถึงครึ่งนะครับแสดงว่า หุ้นส่วนใหญ่ทั้งตลาดเนี่ยวันนี้ก็ยังเป็นขาลงนะครับ วอลลุ่มไปเข้าที่ไหนนะครับเข้าพวกกลุ่มอาหารเนาะนะครับ แล้วก็ <coughs> เนี่ยเราก็เริ่มเห็นภาพเลยนะครับแล้ว มีอีกตัวหนึ่งขายของหน่อยก็คือเป็นตัว สแกนหุ้นนะครับเป็นตัวสแกนหุ้น <coughs> นะครับก็ตัวนี้นะครับ เริ่ม เข้ามาแล้วนะครับเริ่มเข้ามาแล้วนะครับก็สมมุติว่า เราต้องการนะครับเราต้องการ หุ้นนะครับเราต้องการหุ้นที่ เนี่ย สมมุติเราต้องการหา sector นะครับ sector สักตัวเราเมื่อกี้เราเห็น Energy นะ Energy นะครับ Energy จะอยู่กลุ่มพวก Resource ประมาณนี้นะฮะ ตึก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  เอาท่องเที่ยวไปก่อนแล้วกัน <laughs> นะฮะ โอเคแล้วเราสามารถ กรองได้นะฮะ ไอ้พวกที่มันสี ฟ้าๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือกำลังตั้งลำ เห็นว่าพวกยุโรปเริ่มตั้งลำมาแล้วนะครับส่วน โรงแรมที่อยู่ในไทยนะครับก็คือ หุ้นวิ่งมารอนั่นก่อนเลยนะครับรอตัวเปิด <laughs> นะครับ <coughs> เนี่ยทำให้เราเห็นภาพว่า เอ๊ะ ตลาดเนี่ยกำลังเข้าไปอยู่ที่กลุ่มไหนนะครับ แล้วก็พอเราเรียงตามเนี้ยนะครับ เราก็จะสามารถ กรองหุ้นได้แบบ ง่ายๆกันเลยทีเดียวนะครับ หรือว่า อยากกรองทุก sector อะไรได้หมดนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็น ต้องเรียกว่า กลุ่มที่กำลังมานะครับสำหรับ หุ้นตัวนี้นะถ้าเกิดสนใจนะครับก็ สามารถ สมัครสมาชิกกันได้นะครับ add line กันเข้ามานะครับ จะดูใน description นะครับ หรือว่าสแกน QR เข้ามาก็ได้นะครับ วันนี้นะครับก็จะมีกลุ่มที่ เขา ต้องเรียกว่า ขยับเข้ามานะครับเอามาดูที่เป็นตัวชาร์ตนะครับ โอเค ชื่อ นี่ ก็คือตัว global นะ GLOBAL นะ global กดแสดงเข้าไป นะครับ เนี่ยเราก็จะตี Fibo แบบ auto มาให้ ถ้าดูกราฟเนี่ย เราจะเห็นว่าเขา ค่อนข้าง ลงมาลึกนะครับ ตั้งลำแล้วก็ทำ มาสวยดีนะฮะ <laughs> แต่ว่า ข้อเสียหุ้นตัวนี้คือเขาแกว่งแรงไปหน่อยนะครับ คือเวลาลงก็ลงลึกเหลือเกินนะครับ แต่ว่างบเขาเนี่ย จะออกแนวสไตล์ก็คือโตเรื่อยๆนะครับ ปีนี้โต 6 ปีหน้าโต 8 นะครับ เพราะนั้นงบเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย หวือหวามากนะครับ อาจจะไม่ค่อยหวือหวามาก PE นะครับก็ค่อนข้าง ลงมาเยอะพอสมควรนะครับ 26 forward ไป 22 นะครับ อันนี้ก็คือเอามาจาก ของเซตนั่นแหละนะครับ คือเราดูกราฟปุ๊บเราก็ดูงบต่อนะฮะ จุดเด่นของ global นะครับ ก็คือ เขาเป็นบริษัทที่เพิ่ม gross margin ขึ้นมาเรื่อยๆฮะนะครับ ทำได้ยังไงนะครับทำได้ก็โดยการ เพิ่มนะฮะสินค้าที่เป็น เขาเรียกว่า high margin เข้ามานะครับ high margin เข้ามาก็เลยทำให้ ตัว เขาเรียก house brand นะครับ พอมี house brand ก็ ขายของได้ margin ดีขึ้น เพิ่มสัดส่วนมากๆขึ้นก็กำไรก็เริ่มขยับมานะครับ โอเค มาดูสรุปผลนะครับว่าเป็นยังไง ก็ยังมีการเติบโตอยู่นะครับจาก 659 มา 700 อันนี้คิดแล้วประมาณ 17% โอ้ถือว่า <coughs> โตได้ค่อนข้างดี ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับ แต่กราฟถ้าเทียบกันดูคือคล้ายๆออกแนว sideway เนาะนะครับ นี่ฮะอันนี้ 9 เดือนนะครับ 9 เดือนโต 13 นะครับรายได้ 9 เดือนโต 7 กำไรโตกว่าเนี่ยเพราะว่าตัว gross margin เขาขยับขึ้นมานะครับแล้วก็ตัว net เนี่ยขยับขึ้นมาที่ตัวร้อยละ 10 ได้แล้วนะครับ เรามาดูที่การใช้สินทรัพย์นะฮะเห็นว่าเขาใช้ได้ดีขึ้นนะมาที่จุด93นี่นะฮะค่อนข้างต่ำกว่า 1 ลดลงเรื่อยๆ เพราะว่าหลังจากขยายกิจการเนี่ยนะครับตัวแนวโน้มของกระแส <coughs> เงินสดเนี่ย <coughs> มันก็มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับมันจะทำให้ตัวหนี้นะครับหนี้ต่อทุนเนี่ยมันจะน้อยลงน้อยลง เพราะว่าเราจะเอา cash ยอดเนี่ยนะครับมาจ่ายคืนหนี้ได้เรื่อยๆนะครับโอเคก็เห็นว่าตัว DE เนี่ยก็เริ่มต่ำลงนะครับจาก 1 ก็คือมาจุด87นะครับจากการทำกำไรที่ดีขึ้นนะครับ ก็ดัน ROA ROE ให้มันสูงขึ้น <coughs> ลักษณะแบบนี้ก็คือเป็น <coughs> ลักษณะของงบที่ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดีแล้วก็มีความยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าราคาหุ้นอาจจะไม่ค่อยดูดีกันสักเท่าไหร่นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว dohome นะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หุ้นนะครับก็ร่วงลงมา PE ลงมาระดับเท่ากันเลยก็คือ 26 เท่านะครับ มาดูกันเนาะนะครับว่ามันเกิดอะไรกันบ้างนะครับ โอเคก็ตัว dohome นะตึ๊กตึ๊กตึ๊กนะครับdohome ก็ลงมาตลอดนะครับ แล้วก็กราฟก็ลง ถ้าเราสังเกตนะครับ เราจะเห็นว่า <coughs> ตัวอัตรากำไรขั้นต้นเริ่มลงมา แต่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มัน peak แบบ peak ผิดสังเกตนะครับ อันนี้ก็คือมันเกิดจากตัว <coughs> ไอตัวงบนะ ไม่ใช่ ช่วงนั้นถ้าไปดูจำได้ ถ้าใครจำได้ก็คือหลังโควิดมามีการเปิดเมืองเนี่ยภาคการก่อสร้างมันฟื้น แล้วมันทำให้ตัวราคาเหล็กเนี่ย <coughs> มันฟื้นมาด้วย พอเหล็กฟื้นเนี่ยตัว dohome นะครับ ซึ่งขายเหล็กค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็เลยทำให้ตัว อัตรากำไรช่วงนั้นค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ช่วงไตรมาส2นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือ <coughs> ที่ gross margin ลดลงนะครับ เพราะว่าเขาไปเปิดสาขาใหม่นะครับ แล้วก็ช่วงแรกๆ ยังไม่ถึงจุดคุ้มทุนนะเนาะ ตัวอัตรากำไรขั้นต้นนะครับ ก็จะเริ่ม drop ลงไปหน่อยนะครับ พอคนเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะอัตรากำไร drop ลงนะครับ ราคาหุ้นก็จะ drop ลงไปนะครับ โอเค ก็dohome นะครับ แต่เขาก็ขยายสาขาดูพวกที่ดินอาคารอุปกรณ์นะ เพิ่มจาก 9,000 มา 10,000 12,000 ตอนนี้ก็ 14,000 แล้วนะครับ แต่ตัวเนี้ยนะครับพอจุดน่าสนใจนะ รายได้ก็คือเพิ่มเลข 2 หลักตลอดนะครับ แต่ว่าพอยังไม่ถึงจุดคุ้มทุนก็ต้องจ้างคนจ้างอะไรมาก่อนนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวกำไรสุทธิเนี่ยนะครับมัน drop ลง จุดอ่อนของdohome นะครับ ซึ่งยังไม่เหมือน global นะครับ แต่ global เขาก็โตจนมันไม่ค่อยจะโตแล้วนะครับ ปัญหาก็คือจังหวะที่ขยายสาขาเยอะๆนะครับ มันจะมีตัว มันต้องลงทุนนะครับลองเลื่อนขึ้นไปดูตัวลูกหนี้นะครับ ลูกหนี้ก็ต้องปล่อยเพิ่ม สินค้าคงเหลือ ก็ต้องเพิ่มอีก 2-3 พันล้านนะเจ้าหนี้การค้าเพิ่มมานิดเดียวเอง แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่ามีกำไรก็จริง แต่ว่าการส่วนหนึ่งเนี่ย เราจะต้องเอาเงินเนี่ยนะครับเข้าไปลงของนะพอเอาเงินไปลงของเยอะๆเนี่ยนะครับ มันก็ <coughs> นะครับ cash flow ก็จะไม่ค่อยดี เราก็จะเห็นภาพของdohome เนี่ยที่จะต้องกู้เงินมาค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค ก็ถ้าลักษณะแบบนี้นะครับ เราคงไม่เห็นdohome เนี่ยนะครับ จ่ายปันผลอีกนานนะครับ ก็คือจะจ่ายเป็นหุ้นนี่แหละนะครับ <coughs> แล้วก็dohome นะครับ gross margin ก็ยัง drop ลงมาเนาะเนี่ยลงมา 17 เน็ตก็คือลงมาที่ 4 นะครับทีนี้มาดูบทวิเคราะห์กันบ้างนะครับว่าเขามองกันยังไงนะครับ ปีนี้อาจจะไม่โตนะครับ โตก็คือไปเริ่มโตที่ปีหน้ากันนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ โอเคก็ <coughs> วันนี้ก็ขอประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ไอไม่ไหวแล้วนะฮะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ ถ้าเกิดสนใจโปรแกรมก็สามารถลงทะเบียนกันเข้ามาได้นะ มีเครื่องมือใช้เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็มีกลุ่มแชทกลุ่มอะไรเข้ามากันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ